สวัสดีครับ เอฟ ซี เรืองชัยกรุ๊ปนะครับหรือว่าครอบครัวเรืองชัยครอบครัวนิวฮอลแลนด์ครับผม วันนี้นะครับพบกับเซลต้อมครับ ครับผมตอนนี้นะครับพาชมการเตรียมรถเหมือนเดิมนะครับ ที ดี ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ครับผม พร้อมที่จะส่งมอบในวันจันทร์นี้นะครับ ขึ้นรถไปแล้วนะครับ ครับเคสนี้ก็คือ เตรียมส่งมอบนะครับรถนะครับ ที ดี ห้าจุด หนึ่งศูนย์ นะครับ นิวฮอลแลนด์ครับจากเรืองชัยกรุ๊ปนะครับผม วันนี้เป็นอุปกรณ์หลายชิ้นด้วยกันนะครับต้องใช้รถหลายคันนะครับ แต่นะครับคันนี้นะครับบรรทุกรถตัวรถนะครับ ที ดี ห้าจุดหนึ่งศูนย์ พร้อมใบมีดดันดินหน้านะครับบูซีรีส์ และก็นะครับผานพวนหลัง ซี เอ็ม ที นะครับต้องใส่กันไปแบบนี้เลยนะครับผม และอุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับชิ้นอุปกรณ์สำหรับการทำไร่อ้อยนะครับ จะบรรทุกไปอีก นะครับรถบรรทุกอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับหล่อๆเลยครับ ที ดี ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ จากเรืองชัยกรุ๊ปเรืองชัยมอเตอร์นะครับ พี่น้องครับพี่น้องเกษตรกรครับเรืองชัยมอเตอร์เรืองชัยกรุ๊ปครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ครับ ประจำจังหวัด มหาสารคามและบุรีรัมย์ครับผม พี่น้องท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับสามารถติดต่อเซลต้อมได้เลย นะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับเซลต้อมนะครับ พี่น้องครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆสำหรับพี่น้องครอบครัวเรืองชัย ครอบครัวนิวฮอลแลนด์นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับกับเรืองชัยกรุ๊ป นะครับ ในการให้บริการหรือ ในความไว้วางใจนะครับทุกกรณีทุกเคสนะครับกับเรืองชัยกรุ๊ปนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับที่ คิดถึง ครอบครัวเรืองชัยครอบครัวนิวฮอลแลนด์นะครับ วันนี้เป็นการเตรียมรถอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งเคสนะครับ รถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์ ที ดี ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ พร้อมอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ที่จะส่งมอบในวันจันทร์นี้นะครับ ครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งรถมือสองครับจากเรืองชัยกรุ๊ปนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เซลส์ต้อมครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม